กลับเข้าสู่เบรกที่2ของรายการเมืองทองทีวีนะครับ
ครับ
เบรกที่เราได้พาทัวร์ห้องไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มานั่งคุยชีวิตส่วนตัวบ้าง
นะฮะ ครับ
แฟนคลับของเราหลายต่อหลายคนถามว่าปิยชาติไปไหน
ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ <laughs> แต่ไม่มีชื่อเฉยๆครับ
เออ
ครับ
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ คือซ้อมกับทีมทุกวัน
ซ้อมทุกวันครับ
แต่ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่
ใช่ครับยังไม่ค่อยนะ
ใช่ไหมครับท้อไหมครับ
ท้อไหมครับก็มันมีบ้างครับ แต่เราเป็นนักบอลมืออาชีพแล้ว
อืม
เราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพอแม้ว่าจะได้รับโอกาสลงเล่นหรือไม่ลงเล่น
อืม อืม
แต่เรา มีหน้าที่ต้องทำให้ดีที่สุด
อืมฮึคืออาจจะเป็นเพราะว่าตำแหน่งของการเล่น
นะ
ปีนี้ต้องการจะเปลี่ยนแปลงเป็นปีกด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคือปีนี้คือ
อืม
ผลพวงคือตอนไปเล่นคิงคัพครับ
อืม
ก็ผมไปเล่นปีกซ้าย
อืม
ก็แบบ เขาคงเห็นในอะไรครับก็คง
อืม
ให้ผมมาลองปีกซ้ายดูบ้างแบ็กซ้ายดูบ้างอะไรเงี้ย
อืม แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครได้สังเกตภาพการซ้อมก็จะเห็นว่ายังคงมาซ้อมหนักทำทุกอย่างเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
ทำเต็มที่ครับทำเต็มที่มาซ้อมก็ซ้อมทุกวันครับ
อา
มาทำหน้าที่เต็มที่
ครับรู้สึกว่าเป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตไหมครับช่วงเนี้ย
ใช่ครับตั้งแต่เล่นบอลมาช่วงนี้
อืม
เป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาครับ
ครับแล้วใช้หลักการยังไงในการเอาชนะปัญหาทุกอย่างในช่วง
เราโตขึ้นมาแล้วครับ
อืม
ถึง มันไม่ใช่ตอนทำเหมือนเด็กๆแล้วเราโตขึ้นมาเรามีเหตุผลเรามาคุยกันว่า
อืม
ยังไง เราต้องทำยังไงต่ออะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ ผมว่า ต้องทำให้ดีที่สุดครับ
อืมฮึ
แค่นั้นพอครับ
ครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะคว้าเอาไว้
ใช่ครับมีโอกาสก็ทำเต็มที่ดีที่สุดถึงแม้จะออกมายังไงแต่เราทำได้ทำเต็มที่แล้วก็ถือว่าโอเคครับ
ครับ อะฮะมีคนให้กำลังใจไหมครับ
มีเยอะครับมีคนให้กำลังใจ
อืม อย่างเช่น
ฝั่งอุลตร้าเอนโซน
อืม
ครอบครัวแล้วก็แฟนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ
มีจุดที่ท้อๆจนน้ำตาต้องไหลไหมครับ
มีฮะ มา ร้องไห้คนเดียวอะไรเงี้ย
อา
มีบ้างครับบางจุดหนึ่งแต่เราก็ ร้องไปเท่านั้น
อา
เรามาตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่า
ครับ
ครับ
ยังคาดหวังแค่ไหนกับอีกเกมที่เหลืออย่างเงี้ยครับณตอนนี้สำหรับกับทีมเมืองทองนะครับ
ก็คาดหวังก็แล้วแต่โค้ชเขาจะรับมอบหมายให้ฮะก็คาดหวังก็เต็มที่ครับ
อืม อืม
ซ้อมเต็มที่ก็แล้วแต่โค้ชจะใช้หรือไม่ใช้ก็เป็นเขาต้องคง มีจุดประสงค์เขาที่จะต้อง
อืม
ทำให้ดีที่สุดครับ
แล้วตำแหน่งที่อยากเล่นแท้จริงคือตำแหน่งไหนครับแบบ
ผมเป็นคนชอบลุกฮะ
เออ
เป็นชอบเล่นปีก
อืม
ที่แบ็กซ้ายก็แบ็กซ้ายจำเป็นแต่ก่อน
อืม
ก็ทำหน้าที่ได้ครับด้านฝั่งซ้ายผมทำหน้าที่ได้แล้ว
คิดว่าเป็นเพราะเรื่องโชคชะตาด้วยไหมครับเพราะตั้งแต่ปีที่แล้วก็ดูแย่ๆยาวมาจนถึงปีนี้นะฮะตั้งแต่อยู่เทโรก็ขาหัก
ใช่ครับ
แล้วก็มาถึงที่นี่ฮะก็ยังต่อเนื่องเลยฮะคิดว่าเป็นโชคชะตาด้วยไหมฮะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นช่วงเบญจเพสด้วยครับช่วงชะตาด้วยฮะ 25 26อะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
ก็ต้องทำใจครับทุกคนมันเคยเจอทุกคนอยู่แล้ว
อืม
ก็ต้องผ่านพ้นไปได้ให้ดีที่สุดครับ
เออ
นะ
แต่สภาพร่างกายในปีนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ฮะดีครับ
รู้สึกว่า เลิกหลายอย่างมากเท่าที่ได้ยินตัวแมทพูดมาเนี่ย
ฮะ
เที่ยวก็เลิกแล้ว
ครับ
การ ทานข้าวเยอะแยะเนี่ยก็เลิกแล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็เลิกแล้ว
เลิกเลยฮะ เลิกแล้วฮะ
เลิกหมดเลย
ครับ
ทุกอย่างแล้วก็มุ่งมั่นกับสมาธิสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างแน่วแน่
ครับ
ก็หวังว่าในอนาคตจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะ
ครับพี่ผมก็หวังมากเหมือนกันฮะ
เออถ้าเกิดต้องบอกอะไรสื่อไปถึงกองเชียร์อยากจะพูดอะไรกับเขาครับ
อยากจะพูดถึงกองเชียร์ครับ
อืม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ใน Facebook
อืม
ใน ข้อความในอะไรแล้วแต่ที่แล้วก็เจอต่อหน้าให้กำลังใจก็ขอขอบคุณมากครับ ก็ ผมจะทำหน้าที่เต็มที่ที่สุดเพราะว่าทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์นักบอลหรือว่าเจ้าที่ในทีม
อืม
ทุกคนล้วนเป็นชื่อว่าขึ้นชื่อว่าเมืองทองอยู่แล้ว
อืม
ก็ผมว่าทุกคน น่าจะ หวังให้ได้แชมป์เพราะว่าผมได้แชมป์ทุกๆคนก็ได้แชมป์เหมือนกันครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาแล้วก็ เข้ามาเชียร์ทุกๆนัดก็อยากให้เห็นอย่างนี้ตลอดไปครับปีหน้าหรืออีกปี 2-3 ปีต่อไปก็ให้เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมครับ
ครับจริงๆแล้วปิยชาติไม่ใช่คนมุมเครียดอย่างนี้นะมีมุมสุขสนานเฮฮา
ผมเป็นคนตลกครับ
นะ
ฮะ
เดี๋ยวต่อไปจะโชว์เพลงให้เราดู
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเห็นหน้าตาเขาอย่างเงี้ยให้ทายเขาจะร้องเพลงอะไร
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทยว่าเป็นยังไงรู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไปเพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดนักหนารันทดนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตตั้งล่องลอยไม่มีใครคอยไม่ให้ใครง้อยสงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ที่รักไม่รัก ที่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลืบ ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันลึก จะเก็บเธอไว้ให้ลึก สุดใจ
พอแล้วครับเบา
โอ้โห
ๆเชิญครับ
คันนี้จะแตกต่างจากคันเมื่อกี้ยังไงฮะ
แตกต่างวันนี้มันคลาสสิกกว่าครับ <laughs> มันมีสอง
เหรอ คลาสสิกจริงๆ
คลาสสิกครับ สองประตูผมชอบตรงสองประตูครับ
ครับก็มันก็เหมือนสปอร์ตเบนซ์ถ้าเป็นยุคของเขาอ่ะมันน่าจะราคามาเท่าไหร่ครับแม่
ก็พี่เป้บอกว่าประมาณ4 ล้านครับ
4 ล้าน
นะ
Baby, put your body on me. I'm gonna tell you how it's gonna be. You are gonna say you wanna kiss me. Spend the night with